ว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีหยังเรา
อี หยังเลยอีโอ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่โว้ย
พริกเข่าปากเข่าคอโอ้ย
มาค่ะพี่น้องทะเลดองตั้มมี่ค่ะ จุ่มก่อนเลย
อืม
บ่ได้กินโดน
ทำไมกุ้งมาอยู่ทางเธอเยอะจัง
เราอยากกินแซลมอนออกไปเลย
อืม รสชาติที่คุณคู่ควร
ข้าวเธอเอา
อะไร
ข้าว
ขอห่อก่อนแล้วกัน โอ้เสียง
แง่
เสียงเขาเห็ดถนน เห็ดบาน
เฮ็ดบ้าน
น้ำราดที่หนึ่งโห อืม
วาซาบิบ่
อร่อย
โอ้แง่เนาะ อุ้ย ตะเกียบอีกทีเด้อ ผู้ใดอยากกินก็สั่งได้คือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ ข้าวหอมแห้งข้าวนี่ ห่อแบบนี้คือเก่า อุ้ยใหญ่มาก เธอมันใหญ่มากเลย อร่อยเหมือนเดิม ครับกลับมา
หมดช่วงนะ ไม่ใช่เราจะเกียบ กินกันสองคน มือใครว่า
บ่ใส่หรือว่าเมียบ่ให้
อืม กรอบมากเลย
เธอสิเอาผักกูดเป็นบ่ ผู้ใดมักกินแน่พี่น้องผักกูด บิ๊กเราไปพออยู่ใส่เราแลนใส่ <laughs> ผักกูดเนาะ แลนใส่แบบ เมามาจะหอบนะ มันกรอบเนาะ
อร่อย
ข้อยกินแต่แซลมอนข้อยมากินแซลมอนแต่กินหูจะกินไป <laughs> ใส่วาซาบินำ พู้น ว้าย เข้าซะแหน่ ห่อบัดนี้
ปวดฟันคุด <laughs>
อร่อยมาก เจ็บแข้วคือกันพร้อมกันเลย
อืม
คนละข้าง ห้องข้างพุ่นเข้าข้างพี่
ใช่ ไม่บีบนะ
แซ่บ ขายคือเก่าเด้อค่ะ แต่เป็นปูไข่ดองหรือว่ากุ้งดองแซลมอนดอง ลูกชิ้นเหมือนเดิม อยากเป็นอยากกินน้ำ
งูเขากินมาว่าว่าปาก <laughs>
ผักกูด แล้วเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
ไม่รู้ ส่วนมากมันจะอยู่เหนือเนาะ
อีกอันหนึ่งอะไรนะ
เออ
อ๋อยอดฟักแมว
ต้องแมวก็ เหนือภูทับเบิก
เหนือภูทับเบิก
กุ้ง แซลมอนหนึ่งชิ้นโอ้ มือสั่น
โอ้ยเผ็ดมาก
สั่นสั่นระดับ10 ลิตร
หิวแล้วสิ หิวกับว่า
แล้วก็ราดลงไป โอ้โห นิดนึงนิดนึง
ปาด
อืม
เจอเขานอนลงไป
อืมครับ
เผ็ดมาก
อย่างน้ำขวาไปเลย
อย่างมังใส่บ่ได้ไอ้ข้างขวาได้แต่อย่างมังใส่บ่ได้
เหงือกบวม
อยู่นำกันก็เป็นนำกัน มา
อร่อยใช่ไหม มันกรอบ ขอน้ำมา
อืม
โว้ยแบบ
อู้แซ่บแฮง กินข้าวกับสาหร่ายก็ยังแซ่บอยู่ คือเก่า นะคะ
ผมจะบอกนะทุกคน
อา อืม
แต่ก่อนผมตั้งคำถามเลยว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาชอบกินข้าวกับสาหร่าย ลองไปซื้อมาติดบ้านดูนะแล้วก็ เอาข้าวเนี่ย มาจุ่มเนาะเนี่ยก็สาหร่ายเนี่ยเป็นก้อนนั่นเนี่ย แซ่บ
ข้าวโรยสาหร่ายอร่อยไหม
บอเอาแบบเป็นสาหร่าย จับแล้วก็หยุมจับแล้วก็หยุม
ของขวัญน่ะ
แซ่บ
กับริบบิ้นน่ะพอเพิ่นมักป้อนข้าวกับสาหร่ายค่ะ
นี่
เวลากินข้าว
สาหร่ายแผ่นอย่างนี้เนี่ย ไม่มีอะไรกินก็นี่แหละแค่นี้เลย อร่อย โคตรโคตร ไม่ไปกินกับอะไรกินแต่กับสาหร่าย ให้ดีก็มีไข่เจียวเข้ามาด้วย
น้ำพริกบ่
อ๋อ เธอไม่เสียนอ่ะ เธอไม่ช่ำเลยอ่ะดู
เนาะ เธอไม่ต้องสอนเราหรอกเธอกินเลย
นี่ ไม่เธอต้องทำอย่างนี้นะหยุมเข้าไป นี่สองมือเปิบ เออมันบอก
นี่คือการหลอกกินสาหร่ายแผ่นสุดท้ายของเฮา
เอาวะไม่ได้บอก
มันเบิดแล้ว
ขอโทษ
บ่มันกินไปหอดแผ่นกันชื้นมันพุ่นบ่ อาบาก กันชื้นกินบ่
บอกว่า
หลอกกินของเฮาเฮาหูอยู่ดอกทำท่าว่าเฮาบ่ช้ำบ่ช่องว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีหยังเรา
จับหลาย อี หยังเลยอีโว้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยที่โว้ย
โอ้ย
หนอนหอยทาก
ตกตีนเกือบพลิกเข่าปากเข่าข้อโอ้ย เป็นบ้าบ่
เอามันออกไปหอยทากนะ เฮ้ย
มากับเฮาแล้ว ตอนนั้นมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนใครอยากกินทะเลดองตั้มมี่หิวข้าวนะก็ ทักแชทแอดไลน์มาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย